ทำไมถึงเรียกว่าปูม้า ทุกคนสงสัยใช่ไหมครับทำไมไม่เรียกว่าปูสีฟ้าทำไมไม่เรียกว่าปูดอกหมาก คลิปนี้มีคำตอบดูต่อให้จบนะครับ ปูม้านะครับขึ้นชื่อว่าเป็นของอร่อยนะครับเนื้อของมันเนี่ยไข่ของมันเนี่ยแกะออกมาล้วนๆนะครับเอาไปทำเป็นน้ำพริกเนื้อปูม้าหรือน้ำพริกไข่ปูม้าเนี่ยบอกเลยว่าอร่อยมากๆแค่คุณมีข้าวสวยร้อนๆกับไข่ดาวเนี่ยคือจบอย่างที่เราสงสัยในตอนนี้ก็คือทำไมถึงเรียกว่าปูม้านะครับมีนักวิชาการต่างประเทศหลายคนเนี่ยได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับปูม้าแต่ยังไม่ได้เจาะลึกถึงรายละเอียดการวิเคราะห์ที่เกี่ยวกับมันมากนักนะครับซึ่งนักวิชาการต่างประเทศเนี่ยเชื่อว่ามันคือ horse crab horse ที่แปลว่าม้านะครับ crab ที่แปลว่าปู หรือแปลเป็นไทยกันว่าปูม้านั่นเองนะครับแต่รูปพรรณสันฐานของปูม้าเนี่ยจะมีลักษณะจำนวนหยักระหว่างช่วงตา และจำนวนหนามด้านในของก้ามนะครับของปูที่แตกต่างกัน เรียกอีกอย่างว่า Pelagicus สะกดว่าชื่ออาจจะแปลกนิดนึงนะครับสะกดว่า P E L A G I C U S Pelagicus อ่านยากมากๆเลยนะครับมากกว่าที่จะเรียกว่า horse crab แต่แต่แต่มีนักวิชาการต่างประเทศบางรายนะครับเรียกว่า blue swimming crab blue ที่แปลว่าสีฟ้าครับ swimming ที่แปลว่าว่ายน้ำครับก็ crab blue swimming crab ที่แปลว่าปูสีฟ้าว่ายน้ำเพราะว่ามันมีกรรเชียงใบพายที่ใช้ว่ายน้ำได้เก่งนั่นเองนะครับแต่ประเทศไทยเนี่ยคนส่วนใหญ่นิยมเรียกติดปากไปแล้วก็คือว่า horse crab หรือปูม้าไปแล้วนะครับสรุปง่ายๆเลยนะครับทำไมถึงเรียกว่าปูม้าเพราะนักวิชาการต่างประเทศนี่แหละครับเขาคิดว่ามันคือ horse crab ซึ่งปูชนิดนี้เนี่ยยังไม่ถูกค้นพบในประเทศไทยแค่มีความคล้ายกัน แต่คนทั่วไปในไทยเนี่ยมักเรียกติดปากกันไปแล้วว่าปูม้าก็เลยเป็นที่มาของคำว่าปูม้านั่นเองนะครับซึ่งชื่อจริงของมันเนี่ยก็คือ Pelagicus นั่นเอง แต่เป็นชื่อที่เรียกยากมากๆ ผมเองก็อ่านออกเสียงยากจริงๆ เป็นว่าเรียกเหมือนเดิมดีกว่าครับจำง่ายดีปูม้านั่นแหละครับเพราะถ้าเรียกชื่ออื่นเนี่ยหรือชื่อจริงของมันเนี่ย Pelagicus เนี่ยออกเสียงยากมากๆ หลายคนอาจจะงงว่ามันคือปูอะไร ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือปูที่ถูกต้องนั่นเองครับโอเคครับทุกคนฟังมาถึงตอนนี้แล้วอยากรู้อะไรเกี่ยวกับปูม้าอีกคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมและทีมงานเนี่ยจะหาข้อมูลและทำออกมาเป็นคลิปแบบนี้ให้ทุกคนได้ฟังอีกนะครับคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ